เลยเนาะ
ลูกเต้าบ่เบิ่งแยง
อ่า ลูกเต้าบ่อยากเบิ่งอยากแยง
บ่มาเบิ่ง จักคนลูกน่ะแม่ตู้
สามคน
สามคน
ผู้หญิงหมด
ผู้หญิง หญิงหมดไปว่าไปสู่ครอบสู่ครัวหมดแล้วบ่
สู่ครอบสู่ครัวเบิด
โอ้ไปอยู่กับ
ก็อยู่ผู้เดียว
โดย
เอื้อน้องให้ก็กิน น้องบ่ให้แล้วก็แล้วเฮ็ดหยังน่ะซอยหัวสิไข่ตำ
อืม
ตำกินกับข้าวนะ
ตำกินอ่ะเขาก็เอาข้าวให้กินบ่เฮ็ดแล้วมันบ่มี
กินเพื่อความอยู่รอดบรรเทา
มัน
อาการอยากว่าซั่นซะเนาะ
มันเท่าไปนี่แหละ
อยากแล้วบ่ฮู้สิกินหยัง
จักแหละ
ก็เลยกินหัวสิไคกินบักมี่ไปแม่นบ่
กินนั่นแหละ
อาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสุหม่องสุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะพี่และพี่น้องอยู่ทางตลาดหลักแปดพี่น้องเนาะหรือว่าหลังตลาดหลักแปดนี่แหละมื้อนี้ก็จะมาหาแม่ตู้คนหนึ่งพี่น้องเนาะอ่าก็ครั้งแรกได้พี่น้องที่ว่าพ่อแฝดเข้ามาพี่น้องเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นพี่น้องเนาะก็จะมีคนแนะนำมาพี่น้องเอ้ยก็จะสิเข้าไปอ่าแบบว่าเคสแบบว่าค่อนข้างจะแบบทุกข์ยากนี่แหละพี่น้องเนาะลำบากนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปพี่น้องมีแต่ว่าเข้าไปติดตามรับชมเบิ่งเรื่องราวเป็นจั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยไปอ้าวพูดแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็คือเอื้อยมุกจันทร์เพิ่นโทรหาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นให้มาสัมภาษณ์เบิ่งแหน่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้
อันนี้ก็บ่มีไผ
อ่า สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
อยู่ผู้เดียว
สบายดี
โดย
สัมภาษณ์แล้วพุ่นแหละก่อน
อ่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ตาก็บ่เห็นหง
สบายดียาย
อาสบายดี
โดยโดยโดยสบายดีเด้อยายเพิ่นน่ะ
ตาก็บ่เห็นหูเห็นเฮืองนี่แหละ
อ่า
แม่น
งมเท้าๆ
ให้แล้วไปนั่งอยู่ใช่บ่แผ่นนี่เอาเว้าชื่อใหม่ดูแม่ตุชื่อหยังนะ
ชื่อตูน
แม่ตุตูน
แม่ตู้ตูน
เจ้า
อายุเท่าไหร่แล้วแม่ตุ
อายุสี่ปี
โอ
หกสิบละ
้
อ่า
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงหกสิบแล้วล่ะ
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงลูกเต้าก็ไปเบิดแล้ว
ไปไสแม่ตู้
อยู่ผู้เดียว เขาก็ไปหาเงินหาคำเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเขา ก็อยู่ผู้เดียว
อ๋อตอนนี้บ่ได้มีไผเบิ่งไผนั่นบ่
บ่บ่มีไผ
เรือนชานอยู่ไสซะ
ก็อยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี่เลย
อ่า
ในกระต๊อบนี่บ่
อันนี้เรือนชานจ้ะ
โอ้เรือนหลังนี่บ่
จ้ะ
อ๋อ
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มี
อืม
บ่มีกินเนาะ
บ่มีกิน
ไปได้ลูกบ่ได้มายามเลยบ่
บ่ได้มาเลย
อ๋อ เป็นไงคืออันคือฮู้จักกับอันเอื้อยมุกจันทร์
เออเพิ่นเที่ยวมาเที่ยวหยังนี่แหละเพิ่นก็แว่ลางเทื่อก็เพิ่นจกเอาข้าวสุกมาให้
อืม
โธ่แบบเพิ่นฮู้จักกับเจ้าแล้วเลย
อ่า แล้วเพิ่นว่าเบิ่งสิโทรเบิ่งว่าเออก็โทรก็โทร แล้วก็จะมาสัมภาษณ์เบิ่งว่าเอออิงตาม
อืม
เทื่อก็เพิ่นมาส่งของกินของอยู่แล้วกับข้าวหั้นแหละ
เอื้อยมุกจันทร์บ่
เออ
อืม มาส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
ส่งข้าวส่งน้ำหั้นแหละ
ส่งให้กิน
พอได้กิน
แสดงว่าเราก็เที่ยวมาจอบเจ้าเนาะ
โดย
เที่ยวมาจอบมาเบิ่งนี่แหละมาได้แต่กลางเว้นนี่แหละกลางคืนแล้วก็บ่ได้มาแล้วเราก็
เจ้านอนผู้เดียวบ่กลางคืน
นอนผู้เดียว
เอาแล้ว
อืมโต
บ่ย้านบ่
โยยายก็จำเป็นแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ดี
เออโต จำเป็นเนาะ
อ่า
แม่ตู้เนาะ
มันจำเป็นนี่แหละ
อืมดินดอนนี้ใช่แม่ตู้เป็นของแม่ตู้บ่
เออของตัวเองนี่แหละดินตอนตอนหญ้าก็ดี
โอ้
ว่าง่ายเสียอย่างเดียวลูกเต้าบ่มาเบิ่งเดี๋ยวนี้เนาะ
ลูกเต้าบ่เบิ่งแยง
อ่า ลูกเต้าบ่อยากเบิ่งอยากแยง
บ่มาเบิ่ง จักคนลูกน่ะแม่ตู้
สามคน
สามคน
ผู้หญิงหมด
ผู้หญิง หญิงหมด แปลว่าไปสู่ครอบสู่ครัวหมดแล้วบ่
สู่ครอบสู่ครัวเบิด
โอ้ ไปอยู่กับนำลูกนำผัวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเรือนสร้างซาน
อ่านำลูกนำผัวเขาเจ้าหั้นแหละอ่า
หืม
สร้างเรือนสร้างศาล ของเขา
เออ โดยโดย
ได้อยู่
อืม
กลางเวียงกลางเว้นนี่ก็บ่ได้อึดดอกหมู่น่ะกลางคืนหั้นติ
บ่
อ
แต่ว่าพอืมาใกล้ลูกเป็นแม่เลยเนาะ
ม
เออบ่มาใกล้มา
ลูกฮะ
ทัดเลย
เจ้าบ่ย้านเขาให้บ่เจ้าออกคลิปแบบนี้
บ่ย้านลูกเต้าร้ายบ่
หายหยัง
ร้ายแล้วเว้าอั่น
ว่าเขา
ลูกเต้าบ่มาเบิ่งมาแยง
โย หายบ่เป็นได
โอ้
เขาบ่มาเบิ่งอหลีแม่น
เออก็บ่ได้มาเบิ่งอีหลี
อืม จักเดือนแล้วลูกบ่มายาม
สามเดือนแหละ
สามเดือนแล้ว
เจ้า
ช่างว่าแท้น้องพ่อแพทย์
แม่น หรือว่าเพิ่นหากะไปยังบ่ทันตั้งหลักตั้งฐานได้บ่หรือว่าไปหาเงินหาคำก็ได้
จังว่านี่แหละก็บ่รู้จักบ่ได้โทรมาเลย
บ่ติดต่อมาเลย
บ่ได้ติดต่อ
อ่า สร้างว่าแท้เนาะ
ก็อยู่ผู้เดียว
โดย
เอื้อน้องให้ก็กิน น้องบ่ให้แล้วก็แล้ว
อืม โดยโดยโดย อืมพี่น้องเอ้ย อ่า
นะเบิ่งน้องสาวให้นี่เด้อดูหลานเอ้ย
สิสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
น้องสาวแล้วนี่
โอ
คำผ้าคำพลอย
้
พวกก็ตายปะลูกก็หนี
น้องสาวเจ้าบ่
พ่อก็บ่มีหมดแหละ มีแต่ในตัวผู้เดียวนี่แหละกับเพื่อนนี่แหละ เพื่อนก็คือที่สิคือเห็นนี่แหละ หาอยู่หากินในบ้านเมืองเอาให้ก็กินบ้านเมืองบ่ให้ก็
อืม เคยอดข้าวอยู่บ่แม่ตู้
ชื่อแล้ว
เออลางมื้อก็อด
อื
แกงหน่อไม้นี่กินตางข้าวก็ยังมีบางมื้อ
ม บ่มีข้าวอดเนาะ
อืมบ่มีข้าวมาข้าวหยังแกงหน่อไม้
อด
เออ
กิน
กิน
กินไปใช่แล้วตำมันนี่แหละหัวของผู้ที่ใครตำเมี่ยงกิน
นี่แหละ
โอ้
ใดๆก็ลูกบ่เบิ่งเลยเนาะ
อืม
โดยโดยโดย
มีผู้เคยมาสัมภาษณ์ใช่ปะ
บ่เสี่ยงมา
โอ้เพิ่นเคยมาช่วยเนาะ
อืม
โอ้บ่เสียงเคยเข้ามาแล้ว
คือเข้ามาแล้วนอกเหนือให้ก็บ่มีไผ
ถามคนนี้เพื่อจะได้เงินก็บ่ง่าย
มีแต่บ่เสี่ยงผู้เดียว
โอ
บ่เสี่ยงเลย้ว่าคันถ้าว่ามีผู้มา เข้ามาแล้วให้บอกชื่อเฮาโลด
ไปแล้วถูกสั้นเท่า
เออบอก
โดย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 
ก็คือที่ข้าวอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่แม่ได้กิน
อันนี้เฮิงแล้วเพิ่นบ่ได้มาน่ะ ว่าขึ้นเหนือ
พ่อแม่ได้ลูกสิบห้าสิบหกคนจะได้หลูสืองหลู
อ ม
ดีขึ้นแห้งปัจจุบันยาไหม
เพิ่นขึ้นเหนือขึ้นนั่นน่ะ บ่ได้นั่นเนาะบ่ได้มา
อ่า บ่ได้มา
หลายทางไปคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออมันบ่ได้อึดทางเฮ็ดจั่งใดก็ดี
เพิ่นก็ได้
ก็บ่ติดอกมันก็ดี
อ่า
เพิ่นมาเพิ่นก็
แต่ว่าเจ้า ยังแบบ ตีลูกเต้าบ่ติดต่อมานี่แหละเนาะ
อ่า
อ่าบ่ถามข่าวคราวเลยหลังจากไปแล้วก็ได้ จักปีแล้วลูกนี่
ลูกผู้หนึ่งก็สามสิบปลายแหละ
โอ้
ผู้ที่สองก็สาวปลาย สิบแปดสิบเก้าแหละผู้ที่สามก็ สาวสามแหละ
อืม โดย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 
หลายปีแล้วประมาณนี้เนาะ
หลายปีเติบ อืม ก็ บางทีเพิ่นอาจก็ จะยังตั้งหลักตั้งฐานบ่ได้ก็มีลูกเต้าก็ได้เนาะ
อ่า
อาจสิจากไป
เจ้าว่า ตั้งรักตั้งฐานบ่ได้ก็เพราะมาเบิ่งแม่แหน่
<laughs> อ่าอันนี้เราก็บ่ฮู้ว่ากรณีใดเนาะพี่น้องเอ้ยก็อยากให้ติดต่อมาหาแม่อยู่หั้นล่ะ เพราะว่า สามเดือนนี่เด้ก็อยากให้ส่งข่าวหาแม่แหน่ว่ายังบ่ได้การได้งานบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้อง ผู้แม่อยู่ทางบ้านก็คองลูกอยู่เนาะ
คล้องหั้นแหละ
คองได้เงินบ่ได้ก็คะแนนติดต่อมาแม่นบ่
เออนะคันได้ติดต่อมา
อ่า โอ้ อันนี้ไปแล้วมิดจ้อยเนาะ
มิด
บ่ติดต่อมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
ยอมบ่พ่อแพทย์เจ้า
ทาง ทาง
ยอมแล้วก่อน
แม่เฒ่าทางแม่ตู้เพิ่นก็
น้อยใจเนาะ
น้อยใจหั้นละและบางมื้อก็มีกินแหน่บางมื้อก็บ่มีกินแหน่ข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้กินต่างข้าวบ่
เออ แกงหน่อไม้
โอ
ตำหัว้ไชไข่ กับหมักมี่
โอ
นี่มันมีจากเขา
้ กินต่างข้าวนะ
กินตั้งข้าว
อ่าสิแล้วอยู่บ่ล่ะแม่เฒ่า
บ่แล้วก็กินเลยๆนี่แหละมันอยากยามใดก็กินนี่แหละ
ว่าไงอยู่ในเมืองแท้ๆยังลำบากเนาะ
อืม อยู่ในเมืองยังลำบากพี่น้องเอ้ย ให้หน้าตากล้าบ่มีบ่ให้หน้าตาตมี
มันบ่ม
บ่มีเนาะ
อ่า
อืม
ตามันก็ยังบ่อยากเห็นหุ่ง งมๆเท่าๆเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
โอ
แล้วเที่ยพ้วกนี้มากอะ เฮ็ดหยังน่ะซอยหัวสิไข่ตำ
ตำกินกับข้าวนะ
ตำกินอ่ะ เขาก็เอาข้าวให้กิน
โอ้ต
บ่เฮ็ดแล้วมันบ่มี
กินเพื่อความอยู่รอดบรรเทา
มัน
อาการอยากว่าซั่นซะเนาะ
มันเท่าไปนี่แหละ
อยากแล้วบ่ฮู้สิกินหยัง
จักแหละ
ก็เลยกินหัวสิไคกินมักมี่ไปแม่นบ่
กินนั่นนั่นแหละ
อาโตพี่น้องเอ้ย
มีหยังก็กินไป
อยากนำไรแล้วแม่นกินบ่มีข้าวกินเด้เนาะ
กิน มันบ่มีข้าว
อืม พี่น้องเอ้ย
บ่มีข้าวกินแล้วก็กินไป อดไป
หนักหน่วงอยู่เด้ยายเพิ่นก็ได้ ก็อยู่ในตัวเมืองแท้ๆเด้นี่ อ่าแปลว่า
เฒ่าแล้วบ่มีคนเบิ่งเด้
บ่เฒ่าแล้วบ่มีคนเบิ่งแยงถ้าลูกเต้าบ่เบิ่งบ่แยงแล้วแฮ่งแล้วแหละ
ไผจะเป็นคนเบิ่งแยงเนาะ
ไผสิเป็นคนเบิ่งแยง
เออนั่นนั่นแหละ
ในเมื่อเฒ่ามาแล้วเด้ สิหา คือหนุ่มๆก็ยากแหละไปไสก็หูตาบ่ค่อยเห็นหุ่งเลยเนาะ
ยากหั้นแหละ ตาก็บ่เห็น
หั้นเด้
คันเห็นหูยังว่าไปหาเก็บยานางไปขาย
อ
อันนี้ตาก็บ่เห็น
ืม เก็บยานางไปขาย
จ้ะ
โด
เนาะ
ยๆๆๆ
เก็บใบยานางไปขายพอได้ซื้อข้าว
ได้อยู่มีคนซื้ออยู่บ่
มีอยู่
หากสิมีแหล้วเนาะในตลาดเนาะ พอได้ขายเนาะ
อ่าพอได้ขายมันนี่มันบ่เห็นหุ่งเลยจึ
อืมกำละพันบ่เขาขายกำเลยเดะ
กำละพัด
เออเพราะเห็นเขาขายในตลาดกำ ห่อใส่ใบไม้ ขาย
บ่ต้องเฮากวง
อืม อา เนาะพี่น้องเอ้ย
อาชีพข้อยนี่สิเว้าหายานางขาย
เออแต่กี้น่ะบ่
อ่าแต่ลูก
บัดนี้เฒ่ามาแล้วไปบ่เป็น
ไปบ่เป็น
อืม ไปบ่เป็นหูตาก็บ่
ก็เลยบ่จักแนวสิหา
เห็นหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าใหญ่มาก็ ไปหาเงินหาคำก็บ่ได้ส่งข่าวมา ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ด
จักเป็นจั่งใด ผู้เป็นแม่ก็คองแน่หั้นแหละ
อยู่
ถ้าได้เห็นคลิปเห็นหยังก็ติดต่อมาหาแม่แหน่เด้อเนาะลูกเต้าก็ได้ อ่าส่งข่าวข่าวมาแหน่เงินคำได้บ่ได้ก็คะแนนติดต่อมาเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
อย่าเฮ็ดมิดมีชีช้อมหลายเนาะแม่ตุ
เออเฮ็ดวิทย์มีชีซ้อมได้อยู่
เจ้าบ่มีโทรศัพท์โทรหาเขาบ่ซะ
โทรไปมันก็บ่ติดสำนะจักเป็นอะไร
เอาแล้ว
อ๋อ
สร้างว่าทับปาด
ก็แล้วยาซะ
โอ้สร้างว่าแท้บาดนี้
พ่อน้องแพทย์อุกเลยบ่ตอนนี้
แม่นบ่จักความสิว่าแหล้วข้อยก็ได้อาโตเคสนี้ก็ถือว่านั่นอยู่เดะเนาะเบาดีเนาะ
หนักหน่วงทะนวงในพอสมควร
แม่นหนักหน่วงทะนวงในพี่น้องเอ้ย
แบบนี้เด้
อืม
หนักหน่วงอยู่บ่
โอ้หนักอยู่ <laughs>
บ่จักแนวสิเฮ็ดแล้วก็อยู่
เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
บ่ได้อยู่จักเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ยังบ่ฮู้อันนี้ฮะ
อ้าว
หนีเขาหนีป้าเนาะ
แบบว่าหนีไปโลดนะ
บ่ได้บอกบ่
บ่
อ้าว
หนีไปกับผัวนี้
หนีไปกับผัวนี่แหละบ่ได้บอกได้กล่าว
แสดงว่าเขาบ่ได้อันนั้นแต่เขาหนีป้าซื่อๆนี่
หนีปะบ่ฮู้ว่าไปหาเงินหรือไปไส
จักจักไปหาเงินบ่หรือว่าไปไสบ่ฮู้เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหนีปะเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นไปไทยไปหาเงินหาคำเด้จักเพิ่นไปไสไปอยู่บ้านย่าบ้านปู่บ่ก็บ่ฮู้คือกัน
คันว่า ก็บ่ฮู้
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะลูกเต้าก็หนีไปแบบบ่ฮู้หั้นนะบ่ฮู้สาเหตุ
บ่ได้บอก กกปลายสาเหตุมันก็บ่จัก
อืม
น้ำเย็นตู้เย็นยังบ่ตุ
สมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนี่จะให้ช่วยหยังแม่เฒ่า
โยเขากินนี่แล้ว
เดี๋ยวอ๋อหลักๆแล้วแม่นข้าวกินกว่าเฮือนมีอยู่เนาะ
เออ หลักๆก็เขากินนี่แล้วเห็นอะไร
ตูนยังบ่น้ำตู้เย็นน่ะตูน
อื ม
อืมบ่มีข้าวกินพ่อแพทย์เอ้ยหลักๆเลยได้อน่ะ
โดยหลักๆแล้วแม่นข้าวกิน
บ่มีข้าวกินล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะลูกปะลูกทิ่ม
อ่า
ก็เลยบ่มีข้าวกินพ่อแพทย์เอ้ย
ก็บ่มีข้าวกิน
ฝากผู้ใหญ่ใจดีแหน่เด้อเนาะจังใดก็ได้
แม่น อา
ให้
พี่น้อง
แนมเห็นคนทุกข์ยากปากหมองแน่เนาะ
อ่า
แม่น
นี่กับเอื้อยมุกจันทร์เพิ่นเข้ามาเรื่อยๆเพิ่นเลยเห็น
ได้เห็นก็เลยโทรหาไทเฮาเนาะ
อืมแต่ความทุกข์ยากปากหมอง
แม่นไทเฮาก็เลยเข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
มาบ่แพทย์
ดินรอนตอนหญ้านี่ก็มีอยู่เรือนชานก็พอได้ซน
ใน ในคลิปคลิปตุดอนทุกเทื่อเลยวะ
พอได้ซนได้เซาแต่ว่าข้าวน้ำจามปลานี่แหละบ่มีจะอยู่จะกินลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอได้สนได้เช้า เขา ลำบากลำบนนี่แล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็ได้ไปปะเบิดแหละไปบ่ได้บอกเลยลาแม่ซับลักดี้หนีไป
ก็เจ็ดคน
อื ม โดยโดย ว่าจะได้เบาหลิอึ้งเลยบ่
อึ้งอึ้งบ่อนลูก นี่ล่ะเพิ่นว่าว่าลูก ลูกหลายคนพ่อแม่เลี้ยงได้
เราเขาเข้ามากูไหมเราบอกล่อกูยังบ่เอา
แต่พ่อแม่คนเดียว
ถือ
สองพันโอ้ยหากูเลย
ลูกเลี้ยงบ่ได้
สองพันกันยัง
แม่นบ่
แม่น
นี่กูบ่ล่อ
อื ม
ลูกสิบสองคนพ่อแม่เลี้ยงได้เบิด
เมียไหมเงินมันบ่ได้ครับจะไปเอาเงินมันว่าอยู่เรื่อง
ลูกสิบสองคน
บัดนี้
ถามเขาว่าเขาบอกกูอยู่
ผัดว่าอัน บัดให้แม่เลี้ยงลูกน่ะ
เรื่องก็ลงหา
ได้แม่นบ่
แม่น ไปให้ลูกเลี้ยง
มันหักไป
มันจักไผ
แม่น่ะบ่ได้
บ่ได้
เป็นหยังล่ะบ่ได้
จักนำเขาในคิดของเขา
มันขึ้นอยู่กับใจ
ใจเขา
เด้อแม่เฒ่า อันนี้เฮาก็บ่ได้เว้าปักปั๊มไผได้เฮาก็เพิ่นแม่เฒ่าพาเว้าเนาะ
ก็
แม่
เราบ่ได้เว้าว่าสิเอื้อน้องสิปักสิปั๊มดอกก็เว้าสู่กันพังนี่
กูจะไปเอาเงินมันหา
เฮ้ออีหลี
แหละมันบ่มีอีหลี
เว้าความจริง
ตัวจริง
เอาแล้วไปย่างพื้นขึ้นแล้วกูก็
เอ
โอ
กูสิเมื่อ
อเราเอาตัวจริง
้
จะมาถึงเมื่อเมื่อยพัก
บ่น้องแพทย์เอ้ย
เมื่อยังกูก็พาเมื่อใส่กับหมูกับนากูมันขำ
ผ่อน
สิเมื่อนึงเขาในน้ำอีก
น่ากลัวเนาะ
คำยังอีน้อยมาเห็นมันขี่รถขึ้นมาที่นี่
กู มากูไม่เห็นนี่ตลาด
น่ากลัวบ่พ่อน้องแพทย์
โดย น่ากลัวน่ากลัว
พ่อเล่าแล้ว
น่ากลัวบ่อนว่า
อืมเขาขี่รถขึ้นมาที่นี่โอ้
นี่ตลาด
ทุกข์ยากปากหมองแล้วยังถึก
เออเข้าตลาด มันกลายมาปิดผมก็ลงไป
ถ้าสมมุติว่าลูกเบิ่งแยงในเฮือนหลังซำนี้ก็อยู่ได้
คนเกี้ยง
อยู่ได้
อยู่ได้
หน่วยแสนเขาสั่งอยู่
พอ แบบว่าหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ
สามหน่วย
มันแห้ง
แม่เฒ่าเพิ่นอายุป่านนี้แล้วเพิ่นก็
สามหน่วยสี่ห้าหน่วย
สอบหนึ่งกินได้สองสามสี่เดือน
งาม
แม่นกินได้ดาเดือนสอบหนึ่งก็ได้
ขึ้นเล็กกับปุ๋ย ตัวหาเขาเบิด
แต่ว่าเพิ่นก็
อื่นขึ้นเล็กปุ๋ย
อยากหั่งอยากมีบ่เพิ่นก็คือสิบ่คิดว่าอยากได้แบบไปแบบนั้นแล้ว
บ่ได้คิด บ่ได้คิดตัวนั้นพอแต่ว่าได้กินนะ
นั่นเด้พอแต่ได้กินได้อิ่มท้องว่าเนาะ
อ่าอิ่ม
นะ
ปากได้กินท้องได้อิ่มนี่ก็
ท้อง เออนะ
เพิ่นประสงค์นะนี่พี่น้องเอ้ย
ผมซื้อของกินเนาะ
อายุหลายป่านนี้แล้วว่าสิดิ้นรนอยากหั่งอยากมีอยากได้อยากนั่นเพิ่นก็บ่ปานใดดอก
คือซื้อมือ
นะ
แต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องว่าซั่นซะ
พอได้เลี้ยงท้องเลี้ยงปากนี่แหละ
อ่า
ตัวเด้
นี่มันบ่มี
การ
อด
อดอยากเนาะ
โคตรอยาก
ตัดอะไรทางในอะไรผมบอก
พี่น้องเอ้ย
แม่ตู้คือบ่ปิดหนองมีไปขายถ้ามันสุกก่อนบ่
มันบ่สุก
มันสุกร์นี่ปิดไปขายบ่
แล้วก็
เขาสุกก็เอาขายแล้วพวก
หาทองตอนนี้ก็
เราเป็นนักอะไร
นี่เขาก็อยากได้อยู่นี่
คุณยอแล้ว
เอาไปขายนะ
โอ
หมูก็อยากได้
้
ไปขายนะ
อ่า
หรือไปกิน
จักเพิ่นสิว่าได้แล้วเพิ่นว่าว่าให้เฮาหน่วยหนึงเออเขามาสุกแล้วเอา
อื
สุกแล้วเอาโลดบ่
ม
มันบ่สุกแล้วบ่ให้
สุกแล้วมันมันเดืองบ่
เอาไป
มันเหลืองเป็นแบบกรอบๆมัน
ไม่รู้
ฮะ
มันบ่สุกเอาไปก็กินบ่เป็น
มันหวาน
แม่น
ตัวนั้นหั่น
โอ้ยมันสุกกับแบบเดียวเขาขาย
สุกกรอบ
โอ
อยู่แล้วสิบสองเด้
ๆ
้
เท้า
บัดตัวนี้หั่นสีส้มๆหวานๆ
แบบเดียวก็เลยมันสุกห่านสีแบบเดียวก็เลย
โดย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 
สีเหลืองมีบัวใหญ่
เออ
แซ่บมี
สีแบบเดียวเขาขายอยู่แล้วสิบสองอันเด้
บัวน่ะมันส่ำกับปั้นบัวน่ะ จะว่าอย่าให้มันสุก
โดย <laughs> เอาอดเอาสามวันศุกร์เนาะเบาลิ
แบบเดียวก็เลยตัวละสิบสอง
นั่นแล้ว
จะได้ขายว่าซั่น
อ่า
เออโตพี่น้องเอ้ยหนักหน่วงอยู่
มาแต่ข้าว
อืม
ทำแล้วเมื่อ
ว่าจะได้เบาลิ
เฮา
กระโดนเติบแล้วเนาะ
แม่น
ได้มา
มีแต่ว่า ฝาก เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน
ดู
เบิดสุผู้สุคน
ยินพ่อมาประทาง
อืม
ถ้า
ส่งเตียงเหมือนเจ้า
มีจิตใจอยากช่วยแม่ตู้
เงินมันก็ได้
ตูนเนาะแม่ตู้เนาะ
ตูน
ก็คือเคยมีคนมาสัมภาษณ์แล้วล่ะพี่น้องเนาะ
เออ
เคยมีคนมาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังบ่ได้ม
เอาที่ไปหมัดที่สามหมัด
ีการช่วยเหลือเข้ามาหลาย
อ่ายังยังบ่เห็น
มักบ้งเป็นกระสอบ
ยังเพิ่นนะ
เห็นแต่ผู้เดียว ทอบ่เสียงหัน
อ๋อ
อืม
มา
นั่น
แล้วก็บ่เสียงก็บอกว่าถ้าไผอยากเข้ามาสัมภาษณ์ให้เขาก็เขาเจ้าถามหาแล้วให้บอกชื่อเขาโลด
เห็นมัน เขาขายตลาดมัดสามพัน
ก็บอกคือแนวนี้หั้นแหละก็เว้าคือแนวนี้หั้นแหละ
ช่อง ช่องมัดหาตลาดใหญ่อยู่ไหน
แม่นแม่น
มัดสองจะจะเป็นมัดสอง
กูก็ไปมันพายออกมาเลย
เจ้ารู้จักเหินกันหึงแล้วบ่อันกับอันนั้น
อืมแม่แล้วก็
ก็ไผ
กับเอ้ยมุกนี่
ขายต่อ นุชบ่เอาใช่ไปส่งอะไรมื่นเช้าได้หลายหลง
ก็บ่ได้หึงแล้ว ได้อยู่ สามสี่ เดือนเนาะมุก
สมพ่อแล้วมันจะเอา
อืม ยายเพ็ญเจ้ารู้จักบ่
ไปให้คนมาบอก
เพชรใช่
เขามาบอกอ่ะมีเขาไปส่งแล้วไปให้พวกขายตำหุ่งตำสุ่มเขา
ยายเพ็ญ บ่ฮู้ดอกเนาะ
บ่ฮู้
เรียง
อืม
ตำชุดทางแล้วเอาเบิด
เบนบ่
แม่นบ่
ไหน
ชื่อ
สะเบนบ่
ชื่อเบนบ่ชื่อเพิ่น
อันตัว
บอนบริซื้อบริซื้อ
แม่น้องปลาน่ะ
แม่น
ก็ฮู้อยู่อันนั้นก็ดิ
เขาบอกว่าฟังเขาบอกมา
เออ
สมพ่อแล้วมันว่ามันว่า มันยิ้มอย่างนี้มันว่าว่าซื้อแล้วมันเอา มันเมาเบิดมันบอก เมาเบิดเลย แล้วจากมัดเช้ามัด
โอ้
เช้าพัน
จักละว่าหยังเนาะมาเฮาจบคลิปโอเคบัดนี้แม่ตู้เอ้ยขอให้
จักเว้า อ่า
สามมัดเช้าเบิดแล้วต่อ
มีผู้ช่วยเจ้าเด้อแม่
ส
แล้ว
ตู้เด้อ
าธุ
จังใดก็ได้
น้อยน้อยน้อย
เด็ด
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงบัดนี้ ฝากเอฟ
แม่น
ซี เบิดสุผู้สุคนเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ ก็
ซื้อยังไม่กิน
อยากให้มีผู้ช่วยแล้วแหละจักเล็กจักน้อย่ก็เนาะ
แม น แม่นแม่นแม่น
อยากได้แต่ข้าวกินนั่นแหละ
จะได้แต่ข้าวกินพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ได้บ่ได้อยากได้อย่างอื่นเฮือนชานละมีแล้ว ลูกเต้าบ่อยู่นำเนาะ
อ่า
แม่น
โอเคแม่ตู้บัดนี้จังได๋ก็สบายดีเด้อแม่ตู้ตูนเนาะ
โดยสบายดีแม่ตู้ตูน